1 ชั่วโมงแล้วเนาะเบิ่งจับมือเดียวตัดอ่ะนี่
ใช้ดีอ่ะ
โอเคนะสำหรับผู้หญิงเนาะ
ตัวนี้บ่ได้สตาร์ทเสียบตัวนี้ใส่กดเลย ยื่นแค่นี้เนี่ยสวยๆเลย
เลื่อยโซ่ไร้สายของ osuka แกะออกมาฟึบมีอะไรออกมาบ้างแท่นชาร์จ มีแท่นชาร์จมาให้ แบตเตอรี่ อย่างที่บอกเลยแบตเตอรี่เขามันใช้ได้กับทุกอุปกรณ์ของเขาเลยนะ เฮ้ย ใบเลื่อย คู่มืออีกเหมือนเดิม แล้วก็เลื่อย มีแค่นี้ถ้าใส่อะไรบ้างเนี่ย
แสดงว่าไม่ต้องใช้ไข
ไม่ต้องใช้ไขควง นี่เด้ไขควง เออ เอานี้ใส่
ปัน
นี่
จะไว้
โอเค
ใส่
อ่ะ นี่ ถ้าไม่ได้เราก็ขันตรงนี้
ตัดตรงนี้ได้
นั่นแหละ
ปรับให้มันหย่อนๆสักหน่อย อย่าให้ตึงมาก เราลองตีกาดูกดได้ไหม กดดู
ขันเอาลงมันจะกดอะไรเขาต้องเอาขึ้นก่อน อุ้ยเฮ้ยของแท้วะ เอาถอนยังไงเว้ง
เอาเงี้ยๆ นี่
เฮ้ยเขาดีวะกวางลองมั้ง
อุ้ยเนียนแห้งเลยอ่ะ
ไอเต็นมาลองบ้าง เฮ้ยไอเต่าเถือะ นี่แค่ปลายนะนี่แค่ปลายนะ นี่
บ่เนียนกิ๊บ
เดี๋ยวพาไปเรื่อยต้นจริงมั้งพอใช้งานจริงเนาะเป็นต้นจริงอ่ะ นี่
ง่ายมาก
มันพามันตาสอง
เขาหูทางเขาหูทางไม่
เอาไว้ลมใจจะฟังเลยเว้ย
ไปแล้วไปแล้ว
นี่
เอ้ย
โอ้มือเดียวก็หาไม่หนักเนาะ
มันบ่หนัก มันเบา
คนเดียวก็ได้
นี่1 ชั่วโมงแล้วเนาะ
ใช่
ดูปึ๊บ เบิ่งจับมือเดียวตัดอะเอา มันเบาอะ เออ เฮ้ยเขาทางเขาอยู่ว่ะ เออ
ว่าสิมดเลยแบต
บ่ยังแรงอยู่เลย นี่
จะสั้นจะยาวก็ทำได้
นี่เป็นยังไงความรู้สึก
ใช้ดีอ่ะแบบว่าตัดกิ่งไม้เนาะหน้ากว้างสัก 15 เซนก็ได้ เมื่อกี้ระบุไว้เลยว่ารับได้ก็คือ
22
22
ก็โอเคนะสำหรับผู้หญิงเนาะบ่ต้องพึ่งผู้ชายเลยแล้วก็บ่ต้องไปจ้างผู้อื่นมาตัดเลยตัดเองได้ไง
ดึงน้ำมันนะมันเป็นตะยานเนาะ
นักพร้อมอันนั้น
นักพร้อม
ใช่เพราะว่าเขาต้องใส่น้ำมันนะ
ผู้หญิงแบบห้าวนี่บ่กล้าถือแท้
บ่กล้าถือเพราะนั้นมัน
แต่นี่กล้าถือเนาะ
กล้าถือ
กล้าถือกล้าจับ
ใช่ ใส่ดี
ใส่ดี
แมน
เต้า
ใส่ดีแห้งเบาบ่ต้องใส่แรงหยังเลยบ่เคยใส่เลยที่เพิ่งเคยใส่ตัวนี้แหละ แต่เคยเห็นอันใหญ่ๆน่ะ มันต้องสตาร์ทไง แต่ตัวนี้บ่ได้สตาร์ทบ่ได้แบบจังซี่นะ
แล้วมันหมุนแห้งเนาะมันเป็น
แม่นเฮาต้องใส่แห้งได
เออ
ต้องใส่แห้งแต่ตัวนี้เฮาแค่ เสียบตัวนี้ใส่กดเลย ยื่น
จึด
ยื่นแค่นี้นี่
ยื่นแค่นี้
สวยๆเลย <laughs> ง่ายแห้ง